โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตัวของ B-Side Podcast ในวันนี้ จะบอกว่ามันเป็นตัวของรายการใหม่เนี่ย ก็ไม่น่าจะขนาดนั้น เพราะจริงๆ มันคือรายการเก่าเราที่เปลี่ยนมาจากตัวของ Watchfriends Talk
จริงๆ bside เหมือนจะเคยทำมานานแล้วด้วยนะ มีอยู่สองสามเรื่องรู้สึก
ใช่ใช่ อันนี้เหมือนเอา B-Side กับตัว Watchfriends Talk มารวมกัน
รวมกัน
เออก็คือเปลี่ยนจาก B-Side ที่ผมไปทำท่าทางบ้าๆบอๆ ติ๊งต้องปัญญาอ่อนเนี่ย กลายมาเป็นแค่เสียง แล้วก็ตัว Watchfriends Talk อ่า
ถูก
<laughs> ค่อยไปตัดเอาแล้วกันนะ
<coughs> ชอบไหมผมไม่ดัดผมชอบว่าเป็นถูก
<laughs> แล้วเจอตัวของ Watchfriends Talk เนี่ย คือสมัยก่อนเลยนะ อันเนี้ยตัวของ Watchfriends Talk แบบ reviewหนังอ่ะ มันคือรายการเริ่มต้นของช่องเราเลยเว้ย
เออ
ถ้าเกิดใครแบบย้อนกลับไปดูอ่ะ ผมจำไม่ได้ด้วย เรื่องแรกเราทำอะไร Blue Beetle ปะ
ใช่ Blue Beetle คือเรื่องแรก
Blue Beetle คือเรื่องแรก มันคือเรื่องที่เรามานั่งคุยหนังอย่างเงี้ย
แต่ว่าเป็นแต่ว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องแรกที่เราเข้า YouTube นะ แต่รู้สึกเราจะเคยทำเป็นเชิงแบบเสียงพอดแคสต์ลงสักที่อะก่อนหน้านั้น
อ๋อ ก็น่าจะเป็นจอห์นวิก
อาจจะอะไรแนวๆนั้นเออผมจำไม่ได้เหมือนกัน
อาจจะอะไร something
แต่ว่า Blue Beetle เรื่องแรกบน YouTube แน่ๆ
เออ ก็คือจะเป็นการที่ผมกับคุณน้าเนี่ยมานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องหนัง
ชัวร์
แต่มันไม่มีคนดูไว้เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ part ตรงนี้ใครอยากฟังเดี๋ยวไปฟังช่วงท้ายแล้วกัน
เออ
เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ
เออ
ก็คือวันนี้เราจะมานั่งรีวิวตัวของซีรีส์สาธุสอง
อุ้ย
หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า The Believer
The Believers
ใช่ปะ
ใช่ใช่ The Believers
The Believer รากศัพท์มันเป็นยังไง The Believer
ก็เป็นพวกที่แบบมีความเชื่ออะไรเงี้ย
เออ
ก็คือสาธุหรือมันก็เกี่ยวศาสนาเกี่ยวอะไรเงี้ยความเชื่อ
อ่า
การศรัทธาต่าง
แต่ว่าตัวของฝรั่งเขาไม่มีสาธุเหมือนเราใช่ไหม
ๆ ไม่มีนะ
อาเมนอ่ะ
อาเมนไม่ไม่น่าจะใช้ฝรั่งด้วยเอาแบบพวกฝั่งคริสเตียนฝั่งอะไรปะ
อ้าวแล้วฝรั่งไม่ใช่คริสต์เหรอ
เอาก็ใช่อ่ะงั้นก็เรียกฝรั่งก็ได้อาเมนก็ได้แต่อาเมนก็
อาเมนคือสาธุเหรอ
ไม่เชิงอ่ะแต่ว่ามันก็ใช่เพราะเวลาเหมือนขอบคุณขอบคุณพระเจ้าไงอาเมนเนี่ย
อาเมนมันเหมือนเป็น
get ปะมันก็คล้ายๆปะ
ก็ใช่ใช่ใช่
สาธุเราก็เหมือนแบบขอบคุณขอให้ทุกอย่างตามที่ขออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เพราะว่าเบสเบสคำว่าสาธุอะคือสาธุคือการขอบคุณที่พาให้พร
เอออะไรอย่างเงี้ย get ปะ
นั้นแต่ว่าอาเมนมันเหมือนเป็นการตอบรับกับพระเจ้ามากกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ผมว่ามัน อันนี้ถ้าผมมั่วผมขออภัยนะ ผมว่าอาเมนมันเหมือนเป็นการแบบสวดภาวนาถึงพระเจ้ามากกว่า แบบให้เราทุกคนภาวนาพร้อมกันอาเมน แต่ว่าสาธุมันเหมือนการขอบคุณมากกว่า
เหรอ อ่าถ้าใครรู้ก็ก็บอกมาแล้วกันข้างล่าง
เออ ไม่
พิมพ์มาพิมพ์มา
กดออกกันหมดแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ยังไม่ถึงไม่มีใครถึง
ยังไม่ถึงเรื่องหนังเลยอายุผมไบค์กับคุณนานะก็เป็นสองคนเจ้าของช่องเหมือนเดิม ใครที่เคยดูผ่านไปผ่านมาก็น่าจะเห็นเราไม่แนะนำอะไรกันมากมายแล้ว
เหมือนเดิม
สาธุสองเอาตรงๆเลยดีกว่าสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้ยินดีด้วย
<laughs>
สนุกไหม
สำหรับผมไม่สนุก
สำหรับผมก็ต้องบอกว่าไม่สนุกเหมือนกัน คือถ้าเกิดให้เป็นคะแนนเนี่ยช่องเราจะมีคะแนนอยู่หนึ่งถึงห้าเนี่ย
หนึ่งถึงห้า
ผมให้สักสอง
ก็สองเพราะยังไงก็ยังไงมันก็ต้องดูอ่ะก็แบบก็ต้องดูด้วยตาตัวเองนะสำหรับผมส่วนหนึ่ง
คือตัวของสาธุหนึ่งเนี่ยสนุกกว่านี้
เก็ตปะ
ค่อนข้างมาก คือคือมันมีจังหวะผ่อนผ่อนความเร็วเหมือนกัน แต่ว่าจังหวะผ่อนความเร็วของสาธุหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ผ่อนตอนจบไง มันผ่อนเพื่อที่จะขึ้นใหม่ คือพวกผมสองคนอ่ะไม่ได้เป็นแบบคนเรียนหนังคนเรียนอะไรหรอก แต่ว่าก็ก็พอจะชอบดูซีรีส์ชอบดูหนังอะไรอย่างนี้อยู่
เออ
ทีนี้วิธีการเล่าเรื่องเนี่ย ถ้าเกิดสมมติมันผ่อน คือมันพามาถึงยอดภูเขาแล้วเนี่ย
เออ
ถ้ามันพาเราลงไปตีนเขาอีกทีหนึ่งอ่ะ
เออ
แล้ว มันไม่พาเราขึ้นภูเขาอีกทีนึงอะ เราจะรู้สึกว่ามันจบแล้วเว้ย
ใช่
เข้าใจปะ
ใช่
คือผมรู้สึกว่าไอ้ตอนที่มัน down pacing หลังจากที่มัน มันต้นไม้ล้มอะเอางี้ดีกว่าท่านผู้ชมเล่าเล่าก่อนคืออันนี้สำหรับคนที่แบบว่าดูมาแล้วนะ
เออคือหลังจากนี้น่าจะเริ่มเข้า spoil หลายๆเยอะแล้ว
น่าจะ spoil นะใครไม่ดูก็คือออกไปก่อนเลยคือตอนที่ห้ามันจะมีต้นไม้ของมันไอ้ที่เป็นต้นไม้กับต้นไม้ทองมันล้มเว้ย
เออ ต้นโพ เออต้นไม้ภูทอง
ตอนนั้นน่ะคือสำหรับผมอะมันคือ pacing ที่ถึงจุด peak แล้ว คือมันล้มอะมันต้องทำอะไรต่อมันต้องมีการเคลียร์อะไรเกิดขึ้นแน่นอนแต่จังหวะเคลียร์มันเคลียร์เบามากเลย
เออ <laughs>
เข้าใจปะจังหวะแบบ pacing ในการเคลียร์
เออเพราะว่าตอนมันเหลือน้อยเปล่า
แล้วทำไมไม่เพิ่ม
พอห้าจากแปดก็เหลือสี่ทำไมไม่เพิ่มก็ก็งบประมาณเนี่ย
ก็งบประมาณแล้วอ่ะงั้นแสดงว่ามันก็อยู่ที่วิธีการเล่าเรื่องอะสิ
เออ เออ
คือสำหรับผมอะไอช่วงตอนที่หนึ่งถึงสี่อะมันไม่ได้มีช่วงไหนหล่นหายเลยนะมันควรจะเล่าทุกเฟสของมันนั่นแหละในช่วงหนึ่งถึงสี่อะ
อืม อืม
ถูกไหม
ถูก
มันแบบมันครบของมันอะ
แต่ว่ามันก็เป็น
แล้วทำไมมันถึงทำให้เจ็ดแปดมันไม่ดีอะเข้าใจปะ คืองงตรงนี้คือไอ้หนึ่งถึงห้าก็เล่าครบนี่
คือ คือมึงอยากได้แบบขึ้นลงแล้วขึ้นอย่างนี้เหรอ
กูอยากได้แบบ การเติมเต็มอารมณ์กูตามปกติอะ แบบที่ขึ้นสุดแล้วลงแล้วจบให้เลยอะเข้าใจไหม
เอ อ
ไม่ใช่มาพยายามขึ้นขยักขย่อนขย่อนขย่อนอีกสองสามรอบอะ
อ๋อ
คือสำหรับผมอะผมไม่ได้มีปัญหากับหนึ่งถึงหกผมมีปัญหากับเจ็ดถึงแปดเพราะว่า pacing ในการเล่าเรื่องมันคนละจังหวะกัน
เออเข้าใจ
เพราะมันเปิดมาแบบมึงปั๊บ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 ใส่บิวบิวบิวมาตลอดอาจจะมีผ่อนบ้างช่วงเจรจาแต่ว่าพอเริ่ม pan ได้ต้นพงต้นโพก็ปาบปาบปาบหวยเหยอะไรเอามาตลอดจนกระทั่งถึงไอตอนที่ไปคุยแผนปลอมๆกับเดียเนี่ยผมยังรู้สึกว่าสนุกเลย
เออ
เพราะแบบก็เข้าใจแล้วว่าหูแล้วแผนแบบแผนขนาดนี้มันเหมือนแบบ Now You See Me ทำได้ยังไงอ่ะ
เออมันนี่ไหอะไรอย่างเงี้ยระดับนั้นอ่ะ
เออมันนี่ไฮอ่ะแต่โยนทิ้งหมดเลย ไอ้นั่นคือโยนทิ้งหมดเลยคือกลายเป็นว่าจริงๆอ่ะ
<laughs>
ไม่ต้องมีฉากมาคุยแผนนี้ก็ได้นะเพราะว่าเข้าใจไหมเพราะมันจะไม่เกิดขึ้นจริงอ่ะ มันกลายเป็นว่ามันเหมือนแค่โชว์ความฉลาดของตัวพระเอกมากกว่า
วิน ของวิน
เออทั้งที่จริงมันจะไม่เกิดขึ้นจริงอ่ะแต่มันก็ทำให้เห็นการเตรียมการแหละว่าทำไมมันถึงเตรียมพร้อมเตรียมหลุดเตรียมอะไรอย่างนี้ได้อะไรเงี้ย
มันก็ต้องวางเผื่อไว้อยู่แล้วแหละ
ก็เข้าใจก็เข้าใจแต่ว่านั่นแหละผมมีปัญหากับจังหวะความเร็วตอนเจ็ดตอนแปดเฉยๆมันเฉื่อยไปเฉื่อยไปทั้งจังหวะที่แบบว่า
เผื่อเกิด
ไปตามหาพ่อ หรือว่าจังหวะสารภาพรักกันของพระดลไม่ใช่พระดลดิทิศดล
เออ
กับโยมเดียเนี่ยมันแบบคือคนดูมันรู้อยู่แล้วเข้าใจปะคือผมรู้สึกว่าฝั่งคนเล่าเรื่องเขาเขารู้สึกว่า คนดูมันยังไม่อินกับคู่นี้ปะวะเก็ตปะทั้งทั้งที่จริงๆอ่ะ คนดูมันไม่อินแล้วเพราะอะไรไหมเพราะเพราะว่าไอ้วิธีการเล่าเรื่องไอ้ตอนที่หนึ่งถึงห้าถึงหกมันต้นมาเนี่ยมันเหมือนตัดคู่เนี้ยออกไปแล้ว
อืม
ออกจากสารระบบไปแล้วแล้วพี่ปั๊บก็เล่นดีมากๆเล่นดีเหี้ยๆเป็นคนโคตรน่ารำคาญเลยโลเลไม่ตัดสินใจ
<laughs> จะไปไม่ไปเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไม่ไปเดี๋ยวก็ไปอีกแล้ว
จะไปไม่ไป แล้วโง่สุดเลยนะเดินลงน้ำกูถามจริง
<laughs> เดี๋ยวลงนะ
คือคนเราพอมันเดินไปเรื่อยมันใกล้จะจมอ่ะมันต้องมีความรู้สึกว่าเอ้ยกูพอแล้วเว้ย
เออ
เอ้ยไม่ไปแล้วเดี๋ยวพวกแม่งก็กลับกันมายังจะเดินลงไปให้จมน้ำอีก
เอาก็อยากลองสู้ชีวิตดูไงให้ออกมาจากแบบชีวิตอยู่ในแบบธรรมะอยู่ในนี้ไง
ก็สู้ในทางที่ถูกไงไอ้ที่สู้ตรงนั้นมันตาย
ไม่หรือว่าเขาอยากจะแบบว่าโชว์โชว์ยมเดียไงว่าแบบเฮ้ยกูแข็งแรงนะกูไม่ได้อ่อนแออะไรอย่างงี้เปล่า
ไม่ไม่ฉาก ฉากนั้นมันจะเป็นการตัดสื่อว่าตัดสินใจแล้ว สื่อว่าตัดสินใจแล้ว
อืม
แต่ต่อให้สื่อว่าตัดสินใจแล้วไอ้ช็อตที่ขับรถชนคนก็ยังขอหนีอยู่ดี
ก็ใช่ไงก็มันก็ไปกลับไปกลับอยู่ไงคือโลเลอ่ะ
ใช่ไง มันเลยกลายเป็นตัวละครที่ part มันเหมือนจะตัดสินใจแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ตัดสินใจ
เออ
เข้าใจปะมาปลดล็อก สุดจริงๆเลยก็คือตอนที่ชนแล้วอะไรแล้วแล้วก็จังหวะที่ปลดล็อกสำหรับกูนะคือตอนที่มันยอมโกหก พระเอกชัย ที่พระเอกชัยถามว่าได้เจอตัวของวินกับเกมบ้างไหม
อืม เออ
แล้วสายตาบอกว่าไม่อันนั้นอะคือสายตาของคนปกติแล้วเพิ่งมาปลดล็อกฉากนั้นกูเลยรู้สึกว่าคนดูอะสำหรับอาจไม่ใช่คนดูนะครับผมขอไป
อืม อืม จ้ามึง
สำหรับกูเนี่ยกูรู้สึกว่ามันผลักตัวของเดียกับดนอะออกไปเป็นคนนอกนานแล้ว
ใช่
อืม
เออ
ทีนี้พอออกไปเป็นคนนอกนานแล้วก็กลายเป็นตัวละครสมทบไง ดังนั้นคนดูมันก็เลยไม่ได้เอาใจช่วยคู่นี้ไง
อืมถูกถูกพอรู้ว่าปลายทางมันน่าจะไม่อยู่แล้ว
เก็ตปะ อืมไม่มันก็คือไม่อยู่แล้วไม่มีไม่มีบทบาทแล้วคนก็เลยไม่ได้เอาใจช่วยคู่นี้ลงถึงคนก็เอาใจช่วยน้องเดียน้อยลงพอมันเลยเอามันยัดไอ้ฉากรถที่มันนั่งคุยกันเพื่อแบบบิวให้เรารู้สึกว่าคู่นี้มันน่าเอาใจช่วยนะมันเลยรู้สึกว่าสำหรับกูนะตอนนั้นนะสักคนแหละกูคิดในใจสักคนแหละ
ต้องโดน
ต้องโดนสักคนต้องโดนเพราะแบบมึงบิวแบบมึงบิวผิดจังหวะมึงบิวแบบกะแบบเอ้ยเอาว่าให้คนดูมันรู้สึกหน่อยว่าให้มันเศร้ากับการตายครั้งนี้หน่อยวะมันเลยทำให้การตายของน้องเดียอันนี้ผม
<laughs>
spoil เลยนะครับ ไม่ได้เศร้าเลย
อืม
ถูกปะในอันในฐานะคุณด้วยผมถามความรู้สึกคุณตอนน้องเดียตายคุณรู้สึกยังไง
ใช่จริง จริง ผมก็ผมก็รู้สึกไม่ได้เศร้าเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนแบบที่คุณบอกอ่ะคือจังหวะมัน
มันโดนผลักออกไปแล้วอะ
ใช่แล้วคือมันรู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะมีใครสักคนหนึ่งแน่ๆ แล้วคือด้วยจังหวะของหนังกับนั่งอยู่ในรถและทุกอย่างมันเกิดขึ้นคือแบบ พอเจอเกิดเหตุการณ์ฝั่งวินเสร็จปุ๊บใช่ป่ะหันกลับมาอ้าวไอ้นี่ไม่รอดแน่นอน
เออแล้ววิธีการเฉลยอีกวิธีการเฉลยแบบที่ให้คนมาบอกก่อนว่าเดียตายแล้วอะสำหรับกูอะในในวิธีการเล่าของหนังมันรู้สึกว่าทำไมไม่ให้กูเห็นฉากยิงก่อนเข้าใจป่ะให้กูสะเทือนใจเลยคือถ้าเกิดสมมติแบบกูให้กูเห็นเลยว่าแบบกำลังซื้อของแล้วมอไซค์ขับมามีเสียงรบเอียดปังปัง ก่อนเงี้ยเราค่อยตัดมาว่าเดียตายแล้วกูยังจะเข้าใจป่ะอันนี้มึงบอกเดียตายแล้วกูก็เอาเดียตายแล้วกูก็ทำใจแล้วที่เหลือคือตายยังไงอะเพราะมันตายแล้วไง
เออ จริง <laughs>
มันไม่มีอะไรให้ลุ้นว่าจะตายไม่ตายไงคือถ้าเกิดสมมติมึงยังไม่ให้ลุ้นแล้วให้นั่นมันอึกอักอึกอักว่าจะบอกว่ารอดไม่รอดแล้วฉากมันเป็นตาให้กูดูเออกูได้รับรู้ด้วยตากูเองแต่นี่กูรู้แต่คำพูดมึงอะกูไม่ลุ้นอะไรทั้งนั้นเพื่อน
คือรู้ว่าจะตายแน่นอน
กูจะตายแน่นอนแล้วโอเคอ่ะเรื่องน้องเดียผ่านไปขอย้อนกลับมาเรื่องตามหาพ่อหน่อย pacing เรื่องพ่อเนี่ยไอเสือเนี่ยก็กลายแบบว่าเหมือนจะเป็นคนสำคัญ
ตามหาพ่อ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นคนสำคัญ เก็ตปะคือตัวตนมาในเรื่องอะสำคัญมากเว้ยเป็นตัวคีย์กุญแจที่จะไขทุกอย่างอะจับตำรวจคนนั้น
เออ ก็มารู้เรื่องราว
ใช่แต่ว่าวิธีการนำเสนอตัวมันอะดูไม่สำคัญเลยไม่สำคัญเท่าตอนหนึ่งถึงห้าหนึ่งถึงห้ายังดูว่าโหยเหี้ยนี่มีของแต่ตอนหกเจ็ดหลังจากที่เฉลยทุกอย่างแม่งกลายเป็นเด็กปอนๆธรรมดาละฉากเล่นในห้องน้ำก็พูดตะกุกตะกักผมโหไอฉากก่อนนั้นแม่งเล่นดีหมดเลยพอต้องพูดบทยาวๆเอามีตะกุกตะกักบ้างก็เลยแบบหน้าที่มีแค่เดินไปถามว่าพี่ครับมีพระที่แบบ
อืม <laughs> เออ
ตาบากอะข้างหลังบากไหมครับ
อยู่แถวนี้ไหม
อยู่แถวนี้ไหมมีแค่นั้นมีผมพูดแค่นั้นแถมในจังหวะสุดท้ายที่
แล้วก็ไปดูทุกวัด
เดินไปถามพระรูปนั้นนะเณรรูปนั้นนะ
อืม
ว่ามีไหมไอ้เณรยังจะส่ายหน้าอีกมึงส่ายหน้าทำไมก็มึงอยู่กับเขา มึงพยักหน้าสิ
<laughs> ไม่ฟังไม่ออกเปล่า
ฟังออก
เขาไม่ใช่คนไทยเปล่า
เอาเหรอโอเคโอเคโอเคยอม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 
เออให้เป็นวัดแบบต่างชาติอะไรเงี้ย
แล้วก็ แล้วทีนี้พอไปเจอพ่อก็ คือกูอาผมยอมรับว่าผมมาสกอร์ตอนเจ็ดโดนแปดมันมีตอนที่เจไปหาพ่อไหมตอนที่วินไปหาพ่อ
มีตอนท้าย
แล้วได้เจอพ่อปะ
เจอ
โอเค
แต่ว่ากูไม่ได้เห็นว่าพ่อคือใครเลยแบบ แบบตัดแบบเผินๆอ่ะ
อืมทีนี้คำถามก็คือ แล้วทำไมไม่เห็นว่าพ่อคือใคร ทำไมถึงไม่เอาฉากเนี้ยมาให้ดู
ใช่แล้วก็แล้วก็ไม่มีเรื่องราวถึงพ่อเลย
ทั้งๆที่จริงๆปมของภาคเนี้ย มันคือปมตามหาพ่อนะ
เออ
กูรู้สึกว่าฉากจบอ่ะมันไม่โชว์ให้เห็นอ่ะคือกูกูว่าแล้วกูเลื่อนหาอะไรกูพยายามเลื่อนหาฉากจบว่าฉากจบที่มันเจอพ่อแล้วพ่อเป็นใครอะเป็นยังไง
ใช่ไม่ไม่ คือมันมีไปเจอพ่อแล้วก็กูจำได้ว่าแม่ก็แม่ก็ร้องไห้
เออ
อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าไม่มีแบบการแบบ flashback memory หรือว่าแบบ
แล้วแล้วสรุปพ่อป่วยไหมหรือพ่อเดินได้
เฮ คือกูคิดว่าพ่ออายุเยอะมาก เดินไม่ได้นอนอยู่บนนอนอยู่บนเออนอนอยู่บนพื้นน่ะแต่ว่ามือขยับได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรได้แต่พูดไม่ได้เท่าที่ดูเท่าที่กูจำได้
เออที่แบบ สั่นมือสั่นๆอ่ะ อืมทีนี้มีจะมีภาคสามไหมอ่ะก่อนจะไปถึงตอนจบของเรื่องจริงๆจะมีภาคสามไหมสำหรับในมุมมองคุณ
กูสำหรับ สำหรับมุมมองของผมอะมีผมคิดว่ามีเพราะ
แต่มันจบแล้วนะเรื่องมันจบหมดแล้วนะแบบมันเคลียร์แล้วนะ
ไม่มันจบแต่ว่ามันมีตอนจบท้ายสุดไงว่าว่าหลวงพี่ได้ขึ้นไปเป็นเจ้าอาวาสตามที่
อ่ะ วัดหนองขาน
เออ ก็คือไปเล่นเรื่องนั้นได้แล้วก็อาจจะเปลี่ยนทั้งเซต ผมมีสิทธิ์ว่าเปลี่ยนทั้งเซตหมายถึงว่า
แต่ อ๋อ
อาจจะไม่ใช่เรื่องเกมวินแล้วอาจจะมาเล่นเรื่องอาตมาเอ้ยเรื่องอาตมาเรื่องหลวงพี่แทนอะหลวงพี่ชื่ออะไรแล้วนะจำไม่ได้
อ่าหลวงพี่เอกชัยที่มี
เออหลวงพี่เอกชัยอ่ะก็คือมาเล่นเรื่องนี้แทนกับฟาโรห์แล้วก็เป็นเป็นเซต
ฟาโรสอยู่ด้วย
new เลย
แล้วมันจะสนุกไหมวะธีมเรื่องมันจะเปลี่ยนไป
เพราะจากที่ผมรู้ก็คือหลายคนก็คือไม่ได้ต่ออยู่แล้วก็เลยนั่นแหละขาดทิ้งบ้างจบบ้างอะไรอย่างนี้
คือ พี่พี่เอกก็หนีไปต่างประเทศคือผมรู้สึกว่าตอนจบของเรื่องอะมันขมวดปมไม่ดีอะแบบเรายังไม่ได้เห็นจุดจบของใครหลายๆคนอะ
มันก็วางไว้อยู่แล้ว เออแต่ว่าผมผมย้อนย้อนมาพอคุณพูดถึงพี่เอเนี่ย ไอฉากที่มันยิงกันน่ะ
อ่า
พี่เอตัวนั้นปุ้ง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 สามสี่เมตรไม่เหรอ
ไม่ไม่มันยิงคนอื่น พี่เอกตัวนี้เดียว
อ๋อตอนนี้เดียวเหรอ
เออพี่เอก
ผมไม่เห็นโดนยิงปุ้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 งตอนนี้ผมดูอะ
แล้วเวลายิงผู้หญิงอะยิงยากเว้ยอันนี้อันนี้อิงจากอีกเกมนะแบบ hitbox ผู้หญิงมันแบบ
เออ
เล็กกว่าไม่รู้ว่าครับมันแล้วแต่ผู้ผู้เขียนบทอะ
<laughs> เออ
ผู้กำกับอะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวมุมกลับ
ตั้งแต่ว่าแบบผู้หญิงมันจะตัวเล็กกว่าไง hitbox ยิงยากกว่า
เออเข้าใจต้องแม่นต้องแม่น
เอออันนี้อิงจากในเกม
เออโอเคกลับกลับไปต่อ
ประมาณนั้นแต่มันก็อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจแต่รู้สึกว่าจริงๆฝั่งของวินเกมมันจบละ จบแบบ จบแล้วอะ
ใช่ มันก็เลยกูคิดว่าถ้ามีภาคสามมีแล้วก็นั่นแหละก็คือกูคิดว่าเป็นเป็นเรื่องใหม่
ถ้าเป็นเรื่องใหม่ก็ต้องมาดูว่า
แต่ว่าจะก็คือฝั่งเออ
สนุกหรือเปล่าแต่แต่สำหรับกูกูรู้สึกว่าฝั่งของพระเอกชัยอ่ะค่อนข้างเคลียร์
กูคิดว่า
ในระดับหนึ่งคือมันก็เห็นปมเขาเห็นอะไรเขาที่อยากจะขึ้นเป็นความยิ่งใหญ่อะแต่ว่าเออนั่นแหละมันก็มีเส้นทางของตัวนี้
อืม เออซึ่งกูคิดว่ามันน่ามันน่าจะเป็นแบบพระเอกชัยเจอเด็กใหม่ที่เป็นแนวเดียวกับเกมวินเดียมาช่วยทำอะไรสักอย่างเหมือนกัน
อ๋อมันยังมีปมเรื่องที่พระเอกชัยฆ่าคนอยู่นี่ว่าก็อาจจะโอเคงั้นอาจจะมีภาคสามแต่ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าภาคสามจะดูไหมมันมีปมที่มันฆ่าคนด้วยนะเนี่ยมันยังไม่ได้เคลียร์ปมนี้นะเว้ย
อ๋อเออว่ะหรือว่า หรือว่ามันไม่ได้ขึ้นวะตอนสุดท้ายอ่ะเพราะตอนสุดท้ายมันเคลียร์ปมนี้ใช่มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเฮ้ยกูงงแหละ
ย้อนอยู่ย้อนอยู่
แต่กูอะรู้ว่ามันมีชชช่วงเคลียร์ปมเพราะว่าตอนแรกมันกำลังจะได้ตำแหน่งแล้วแล้วมันเอาไอ้เด็กที่เห็นน่ะ ไอ้เด็กตัวเล็กอะเนนอะ
อ๋อไม่เคลียร์ได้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 เนี่ยมันได้เข้ากุฏิเนี่ย เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนได้เป็นได้เป็นได้เป็น
โอเคจำผมจำถูกแล้ว
มันเคลียร์มันเคลียร์ได้แต่ว่าไอ้เรื่อง
ใช่แล้วมันก็จบด้วยเรื่องนี้แหละ
ไอ้เรื่องฆ่าคนอะยังไม่เคลียร์แต่เรื่องเด็กที่เห็นบีบคอเคลียร์แล้วน่าจะเคลียร์แล้วล็อบบงล็อบบี้อะไรได้
เออ ก็เลยนี่แหละจะได้ขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองขาน
เอออ่ะงั้นน่าจะมีเรื่องราวต่อนะครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเจอเด็กชุดใหม่
ก็เดี๋ยวดูว่าเด็กชุดใหม่จะเป็นใครอะไรยังไงแล้วกันเพราะว่า
เอออะไรเงี้ยเรื่องราวจะเป็นยังไง story
เพราะว่าซีรีส์มันค่อนข้างอัปเดตอยู่เช่นว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรในสังคมไทยอะเขาคงเอามาใส่ๆได้แหละ
ใช่แล้วจริงๆก็มีอีกหลายเรื่องที่จะเล่าได้อยู่อีกเยอะเลยนะ
อืมอ่ะทีนี้มาพูดถึงข้อดีของเรื่องนี้ก็คือก็ก็ตั้งแต่ภาคแรกแล้วถือว่าเป็นซีรีส์ที่
พูดถึงอ่ะ
ตีแผ่เรื่องราวพุทธศาสนาได้ดีแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยคนเนี่ยอนุญาตให้เล่าขึ้นได้เยอะมากเพราะว่า
อืม เทียบกับสมัยก่อน
เทียบกับสมัยก่อนเพราะมันก็มีเรื่องราวให้เห็นไงเรื่องของพระรูปนู้นพระรูปนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ชอบที่โอเคแหละคือผมมันไม่เออผมรู้แล้วผมไม่ชอบอะไรบางอย่างผมนี่ขนาดจะชมคือผมไม่ชอบแบบบทบาทของวินที่แบบตอนหลังมันนอนอย่างเดียวอะ
เออ <laughs>
นอนนอนแบบนอนรอคนนู้นคนนี้มาคุยอะไรเงี้ยแล้วจริงๆหมอตรวจรู้อยู่แล้วคนตื่นไม่ตื่นอะ รู้อยู่แล้วเว้ยอยู่ที่ว่าจะบอกเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆถ้าเกิดหมอมันโดนปืนขู่บังคับหน่อยนึงก็คงไม่มีเวลาให้ไปตามหาพ่อตามอะไรพวกเนี้ยแต่ชอบตรงที่มันเอาแบบตัวของ Pirate Hell มาใช้ในทุกอย่าง
เออ
แบบ login คุยกันในแชทของ Pirate Hell
อ๋อเออเออเออ
เออมันเหมือนเป็นแบบ
ทันสมัยอ่ะ Discord
เออมันเหมือนเป็น Discord มันเหมือนเป็นมันไม่ไม่ใช่ Discord เลยเว้ยคือช่องที่มันคุยกันคือแบบมึง login เข้าไปในเกมเลยของ Pirate Hell แล้วมันจะก็จะมีแชทสำหรับแบบ
อ๋อสำหรับแค่พวกมันเลยปะ
กลุ่มนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออคือเหมือนเป็นแบบแพลตฟอร์มสื่อสารของตัวเองอะซึ่งกูรู้สึกมันปลอดภัยกว่าทุกอย่างบนโลกอะปลอดภัยกว่าแม้แต่ Telegram อีกอะ
เออ อืมอืมอืม
ก็ชื่นชมที่เอามาใช้จุดนี้เรื่อยๆแต่นั่นแหละมัน part หลังของอ่าซีซั่นสองเนี่ยมันมันตัดน้องเดียออกไปเยอะไปหน่อย
อืมแล้วก็
จริงๆเดียมันเป็นตัวดาวโทนของเรื่องอ่ะคือมีมันอยู่ตรงไหนอะไรไงมันก็รู้สึกว่าเออเรื่องมันยังมีโอกาสจะรอดได้เข้าใจปะแต่ทีนี้พอมันตัดน้องเดียออกไปก็ก็เท่านั้น
อืม ก็เดี๋ยวมีนิวเดียไง
เออก็เดี๋ยวเราดูว่ามีนิวเดียก็ตามนั้นนะครับคุณคุณมีอะไรชมไหมล่ะทางนั้นผมก็รู้สึกว่า
เออเพราะทำ ถ้าไม่ใช่
มันก็เล่าดีตีเพจดีแต่ว่า
เพราะ
pacing ถ้าเกิดรักษาได้แบบตอนเจ็ดตอนแปดคือถ้าเกิดมันรักษาต่อเนื่องจากที่ต้นไม้มันล้มได้อะแบบให้มันเป็นตุ้มตุ้มตุ้มไปเลยแบบโดนจับโดนไล่ยิงโดนอะไรตามแบบรูปแบบหนังปกติอะเออเออมันก็จะอาจจะดีกว่านี้
เออหนักทุกอีพีอ่ะ แล้วก็ค่อยมาคลายจริงๆผมถ้าเป็นผมอาจจะให้มันเจอพ่อทีเดียวตอนจบตอนท้ายอะไรเงี้ย
ผมอะเออถ้าเกิดไอ้ pacing ที่ใช้ในตอนเจ็ดตอนแปดมันควรจะมาใช้ในตอนท้ายตอนแปดอย่างเดียวเลยเว้ยคือตั้งแต่ต้นไม้ล้มมันควรจะบึ้งขึ้นมาเลยอะ
เออแล้วก็แล้วก็ช่วงที่อาจจะเสี่ยงเสี่ยงตายก็นั่นแหละ flashback หาพ่อซะ
ประมาณนั้น
ว่าแบบว่ามีโอกาสที่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วแต่ว่ากำลังจะตายแล้ว
เนาะ
get ป่ะ
ถ้างั้นอาจจะ
มันก็ นิดหน่อยอะไรเงี้ย
เห็นตรงกันว่าที่ชื่นชอบอะคือไอเดียของเรื่อง
เออกับอีกอันหนึ่งผมรู้สึกว่าว่าก่อนที่จะชอบมันนะเอาเอามาชอบให้หมดก่อนตอนนี้ <laughs> พอสุดท้ายคุณก็เห็นชอบแล้วก็เบนกลับมาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะสรุปแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปแล้ว
<laughs> แต่ว่าไม่ไม่ชอบอีกอย่างผมรู้สึกว่าภาคนี้มันไม่ค่อยได้เปิดเผยอะไรเท่าไหร่เลย เรื่องอย่างที่เราคุยเรื่องพ่อวินใช่ไหมอย่างเรื่องครอบครัวหรือคนอื่นๆอย่างแบบพ่อ
อืม เออเออ อ๋อ
พ่อพ่อของเดีย อย่างเงี้ย
อ่าผมเตรียมสรุปไว้แล้วผม
ย้ายครอบครัวไปหรืออะไรก็มาแค่แบบแป๊บเดียวแล้วเหมือนเหมือนจะให้ให้
นิดเดียว
life coach หรืออะไรก็แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะเข้าใจปะ
มันแตะมันแตะไม่เยอะมันแตะไม่เยอะคือผมรู้สึกว่าเราอะโอเคกับไอเดียเรื่องแต่ว่าอาจจะมีปัญหานะเฉพาะแค่ภาคสองนะกับวิธีการเล่าเรื่องกับ
เออ
reward ที่มันไม่คู่ควรที่จะได้รับสักเท่าไหร่ไอแย่ก่อนก็คือไอเดียเรื่องไอเรื่องนั้นอะดีอยู่แล้วแหละแต่อาจจะไม่ดีเท่าภาคแรกเพราะมันไม่ได้เปิดโปงอะไร
อืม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 
ส่วนวิธีการเล่าเรื่องอะมันไม่ดี pacing มันมันมันไม่มันไม่มันไม่เหมาะสำหรับพวกผมแล้วกันเอาเงี้ยผมไม่รู้ว่ามันเหมาะสำหรับผู้กำกับหรือทีมงานหรือเปล่าไม่เหมาะสำหรับพวกผม
เออ เออ
แล้วก็ปมที่มันเฉลยไม่คุ้มค่ากับที่เรารอคอย get ป่ะอย่างเช่นปมพ่อเนี่ยรอมาสองซีซั่นอ่ะอย่างปมพ่อเดีย
เออ
ที่รอมาที่อยากเห็นอะไรมากกว่านี้หรือว่า
จริง
ปมของพี่เอ๋นะจบยังไง
เออ
อะไรหรือว่าปมของวุฒิกับพ่อของพระเอกอะสมัยก่อนมีเรื่องอะไรกันล่ะจริงๆมันเล่าได้นี่ว่าทำไมวุฒิถึงแบบแบบก้าวขึ้นมามีอำนาจขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ
มันเล่าได้นี่ก็เลยรู้สึกว่า reward มันไม่คู่ควรโดยสรุปรวมๆก็คือไม่สนุกนะครับ
เออ เรื่องของเสือก็น่าจะเพิ่มอีกสักหน่อยนะ
ใช่ใช่เอาง่ายๆก็
ความเข้มข้นหรือว่าความ key man ที่ที่คุณบอกอะ
มันน่าจะต้องยาวกว่านี้ว่ะซีรีส์เรื่องเนี้ยช่วงท้ายมันแบบไม่รู้ว่าอาจจะพยายามเร่ง
เออ
pacing หรือเปล่าเลยทำให้ pacing พัง
อืมอืม
แบบพยายามจะแบบ เคลียร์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 พอไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชอบไม่ชอบฉากนั้นเลยอ่ะสุดท้ายแล้ว ไม่ชอบฉากที่แบบวินแบบนอนเล่าเรื่องให้เกมผ่านเครื่องช่วยหายใจเลยติงตอง ถอดออกก่อนก็ได้หรือว่าแบบเขียนจดหมายฝากให้ก็ได้มันแบบพ่อกูพ่อกูยังไม่ตายเจอแล้วมันเป็นคนฆ่าพ่อกูแล้วปฏิกิริยาของเกมก็คือแบบไม่สนใจอะไรอะแล้วเกมตอนหลังก็คือกลายเป็นคนแบบเหมือนสติหลุดไปเลยตอนเดียตายก็แบบมันเป็นแผนของมึงใช่ไหมวินมันเป็นแผนของมึงใช่ไหมวินอังกอร์ปะ
อืม ใครจะไปแพลนให้เพื่อนตัวเองตายวะ
จบตามนั้นอ่ะคุณมีอะไรปิดท้ายไหมผมพอแล้ว
เออไม่อ๋อผมผมคิดว่าอีกอีกอย่างหนึ่งที่ที่ไม่ไม่สนุกเท่าหมายถึงว่ามองมองในมุมมองที่คุณพูดถึงเรื่องของแบบ pacing หรือว่าทำไมมันดูลงอะไรเงี้ย
อืม
เพราะผมว่าภาคแรกมันได้มันแอบได้เปรียบเพราะว่ามันเป็นภาคแรกที่จบโดยที่ไม่ต้องจบในภาคแรกอ่ะ
อืม
มันคือการมันคือการเล่าเรื่องที่มันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เบรกโดยที่มันขึ้นต่อในภาคสองเข้าใจปะแต่แค่ขึ้นในภาคสองกำลังดีแต่ตอนกำลังลงเนี่ยเพื่อให้มันจบเพราะมันอยากจะจบเรื่องราวทั้งหมดนี้ในซีซั่นนี้เข้าใจ
อ๋อ อืม
แต่พอมาลงปุ๊บมันดันลงไม่ดี
อืมอืม
กูเลยคิดว่าภาคหนึ่งมันแอบได้เปรียบตรงนี้หน่อยโดยที่มันไม่จำเป็นต้องแต่งให้มันจบแต่มันสามารถบิวขึ้นไปอย่างเดียวได้เพราะมันต้องมาต่อสองแน่ๆกูว่ามันวางไว้อยู่แล้ว
อืม แต่เชื่อว่าเก่งพอ
แต่สองมันควรจะดีกว่านี้
เออเชื่อว่าทีมงานทุกคนเก่งพอ
แต่ว่าเออไม่ได้ถึงกับแย่มากที่จะดูไม่ได้แล้วกัน
อืม
สำหรับผมนะ
แล้วถ้าถ้ามันก็สนุกอะแต่ว่าแค่ตอนจบมันน่าผิดหวังนิดหน่อยจบ
อืม จบ
เท่านี้นะครับ
สองเต็มห้าคะแนน
เอ่อฝากด้วยสำหรับรายการของเราอย่างที่บอกว่าโหพอพูดเสร็จแล้วเหนื่อยเลย คือก็เป็นรายการที่มันก็ย้อนยุคไปแต่แรกนะก็ทำทำให้มัน
<laughs>
มี
เราเริ่มคลาสสิกเรื่อยๆเลยนะ
เอ่อมีลงไปก่อนนะถ้าเกิดชอบก็มาฟังแล้วกันถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับยังไงฝากกดไลค์กด
เออ
Subscribe กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย